เออว่ะเกิดก่อนมึงตั้งสิบสี่ปีคงอยากเป็นควายแก่กินหญ้าอ่อนคืออะไรวะมึงไปทำไงได้มาวะกูแค่ทำตัวน่ารักน่ารักใสๆเล่นบทผู้หญิงแสนดีเอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Blox Fruits ทุกท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THE AUN GAME ครับสำหรับวันนี้ตื่นเช้าสดชื่นฮะมาอัดคลิปกันช่วงเช้าๆนะครับผมและสำหรับวันนี้นะฮะผมกลัวว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะเบื่อกับคลิป story เล่นกับน้องมิวไปเกรียนคนอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะเพราะงั้นแล้วคลิปนี้นะครับผมก็เลยอยากจะมาทำคลิปรีวิว ไอ ดี จากร้าน v สี่ Shop ของผมครับซึ่ง ไอ ดี นี้นะฮะสำหรับใครอยากได้สามารถไปสั่งซื้อได้ที่ร้าน v สี่ Shop หรือว่าจะทักที่เพจ Facebook มาสั่งซื้อผมก็ได้นะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูซิว่า ไอ ดี นี้มีอะไรบ้างนะฮะ ไอ ดี นี้เป็นเผ่า v สี่ นะฮะเผ่ามนุษย์เงือก tier สิบครับผลมังกรหมัดมังกรดาบคู่โอเด้งนะฮะ เงินม่วงดูไม่ได้เพราะว่าอยู่โลกหนึ่งไอเทมก็ประมาณนี้อุ้ยใครมาตีผมวะเนี่ยอ่ามีผลฟีนิกซ์ผลอะไรประมาณนี้นะฮะราคาตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เมื่อกี้ใครตีผมวะ เอ้าไปแล้วเหรอ เฮ้ยชื่อนี้ค่าหัวสิบสองล้านน้องมิวนี่ น้องมิวอยู่ไหนวะเดี๋ยวไปหาดิ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย อ่าฮ่าเจอแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยอีกคนนั้นใช้ไก่ตันของร้านเราเหรอชื่อคุ้นๆนะฮะ ไปดูสิ มาทำอะไรกันเนี่ย น่ารักใช่ปะเขาน่าจะอยู่กับเพื่อนเขานะครับโอเคเดี๋ยว <laughs> เราแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องดีกว่าอ่ะผมเดินเก็บสมบัติเล่นกันเขาคุยอะไรกันนะคุยอะไรกันนะ เก็บสมบัติก่อน ทำไมบังเอิญขนาดนี้วะเดี๋ยวอ่านแชทกันแล้วกันนะครับเออว่ะเกิดก่อนมึงตั้งสิบสี่ปีคงอยากเป็นควายแก่กินหญ้าอ่อนคืออะไรวะมึงไปทำไงได้มาวะกูแค่ทำตัวน่ารักน่ารักใสๆเล่นบทผู้หญิงแสนดีมึงนี่มันน่าจริงๆเฮ้ยอะไรวะเนี่ยผมขึ้นมาอ่านด้านบนดิมึงอยู่ไหนวะเปิดฮาคิดูสิอ๋อบอสเกิดยังยังแล้วแฟนมึงไม่มาเหรอมันไม่เคยออนตอนกลางวันหรอกไม่งั้นกูคงไม่ได้มาเล่นกับมึงถามจริงมึงจะเอาจริงๆหรอนี่เขาพูดถึงผมอยู่เหรอถามจริงมึงจะเอาจริงๆเหรอแก่ขนาดนั้นใครว่ากูจะเอาตอนไหนแก่ๆแบบนั้นเออว่ะเกิดก่อนมึงตั้งสิบสี่ปีคงอยากเป็นควายแก่กินหญ้าอ่อนฮ่าฮ่ามึงไปทำไงได้มาวะกูแค่ทำตัวน่ารักน่ารักใสๆเล่นบทผู้หญิงแสนดี มึงนี่มันน่าจริงๆน่ารักใช่ปะฮ่าฮ่าแล้วถ้ามันเลิกกับมึงล่ะดูท่าเขาจะระแวงแล้ว นี่มิวพูดแบบนี้จริงเหรอมิวมันไม่กล้าเลิกง่ายๆหรอกข้างรักกูจะตายทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบนี้วะเนี่ยรอกูให้ได้ผลถาวรสองผลก็พอแล้วนี่คือความจริงอย่างนั้นเหรอ มึงไม่น่าขอเร็วขนาดนั้นเขาจะรู้ทันคบกันแค่สิบวันเองไม่ใช่ว่ารู้ทันอะแต่รู้แล้วรีบขอรีบไปแค่กูเห็นพิมพ์ที่รักกูก็จะอ้วกแล้ว
เจ็บจนพอเกินที่ใจมันจะทนไว้
โอ้โห เออแล้วมึงได้ข่าวแฟนเก่ามันปะนี่ผมกำลังดูอะไรอยู่ครับเนี่ยแล้วพิมพ์คุยกันไม่ได้สนใจคนที่ยืนอยู่ตรงนี้เลยกูไม่สนกูบล็อกพวกหมานั่นไปหมดแล้ว เท่าที่สังเกตนะฮะไอ้เพื่อนเขาที่คุยกันอยู่เนี่ยเขาซื้อ ไอ ดี มาจากร้านผมนะเพราะว่าชื่อ The Un Shop นะครับใช่แต่มิวนี่คือมิวเล่นจริงๆใช่ไหม เขาไม่สนใจผมเลยอ่ะ อ้าวไม่พิมพ์ว่ะเดี๋ยวเราไปอยู่ห่างๆดีกว่าแกล้งแกล้งทำเป็นมาตี monster นี่ผมจะหัวเราะหรือผมจะร้องไห้ดีเนี่ย ฮ่าฮ่าแต่กูสมหน้ามันรู้งี้กูเสียมให้แม่งเลิกกันนานละเป็นแบบนี้เองอย่างนั้นเหรอทำไมมึงไม่เติมเองล่ะ กูมีผู้ชาย add มาเป็นร้อยทำไมกูต้องเติมเองด้วย อ๋อ ฮอตจังเลยเนาะแล้วถ้าเขาจับได้ล่ะเริ่มเช้าแล้วครับนี่คือแสงสว่างแห่งการเบิกเนตรสินะ จับได้กูแค่แถเหมือนเดิมอ่ะกูโดนแฟนเก่ามันแฮ็กฮะก็คือถ้าผมรู้ก็อ้างว่าโดนแฮ็กอย่างนั้นเหรอมันแค่เกมปะใช่ครับมันแค่เกมครับกูขอถามจริงว่ะว่าทำไงให้แฟนมึงเลิกกับแฟนเก่ามันได้วะ อย่าไปบอกใครนะอ่ะพูดมาสิอยากรู้เหมือนกันกูก็แค่ทักแฟนมันไปว่าพี่อั๋นกำลังจีบหนูอยู่พี่อั๋นกำลังนอกใจพี่หนูบอกด้วยความหวังดีเรื่องทั้งหมดมันเป็นแบบนี้เองอย่างนั้นเหรอแค่เนี้ยก็เลิกกันแล้วที่แฟนผมนอกใจผมเนี่ยมันมีเหตุผลที่มาที่ไปอย่างนี้เองเหรอผมจะอยู่ดูยาวๆท่านผู้ชมครับว่าเขาจะเปิดเผยอะไรมาอีกนะฮะแล้วกูก็รอเสียบมันโง่ไงเชื่อกูแถมบอกว่าขอให้กูโชคดีฮ่าฮ่าโอ้โหสนุกกันใหญ่เลยนะขำกันอือหือไอ้เพื่อนมันก็โง่แค่บอกว่าแฟนพี่อันแอบชอบมันก็เล่นกันแล้วขอมาดูใกล้ๆดิอ่ะกูจะยืนดูอยู่แบบเนี้ยดูซิว่ามันจะพิมพ์แบบนี้แล้วมันจะคิดว่าผมเนี่ยแอบดูอยู่หรือเปล่านะฮะนี่ไม่รู้เรื่องอะไรใช่ไหมคือพิมพ์คุยกันแบบทั่วไปโดยที่ไม่ได้กระซิบคุยกันแล้วแบบพิมพ์กันสนุกเลยนะฮะคนในห้องเขาไม่มีใครมาสนใจอะไรบ้างเหรอวะใครเนี่ยอ้าว เหมือนได้ยินเสียงกูพูดเลยไม่ต้องสนใจครับผมยืนดูเฉยๆครับไปดิไม่ไปอ่ะ มีปัญหาวะล่ะ อ่ะไปก็ได้อ่ะ อ่ะไปไป แล้วกูจะแอบอยู่ตรงนี้ แอบตรงนี้ฮะ แอบดูเขาคุยกันครับ เธอยังมีความลับอีกเยอะสินะ มึงน่าจะกระซิบกู แม่งพูดกันเหมือนได้ยินกู กูพูดไปเมื่อกี้เนี้ย มีใครเห็นจะเดือดร้อน กล้าพิมพ์ขนาดเนี้ย ผมไม่กลัวหรอกคำว่าเดือดร้อนนะผมว่า เซิร์ฟนี้มีแต่ฝรั่ง อ๋อ รู้ดี เซิร์ฟนี้มีแต่ฝรั่ง มันมีคนไทยอยู่คนนึงครับยืนอยู่ตรงเนี้ยครับ เออ แล้วมึงไม่ลองแต่งตัวเป็นผู้หญิงดิ แล้วมารอเสียบแทนกู ผมจะบอกอะไรให้นะ เห็นผมแบบเนี้ย ผมไม่ใช่ว่าใครจะเข้ามาอยู่ในชีวิตผมง่ายๆนะครับ พี่เขาหน้าตืดจะตาย เห็นรูปเป็นผู้สาวเข้าหาทุกคนแหละ อ๋อขนาดนั้นเลยที่เขามองผมเป็นคนแบบนี้เลยครับเนี่ย ไปละขอบาย ไม่ใช่แนวกู คิดดีแล้วครับไอ้น้อง แล้วมึงได้ไก่ตันร้านไหนมา โอ้โห ดูก็รู้ครับ ชื่อชัดซะขนาดนั้น The Un Shop ร้านผมแน่นอน แสดงว่าคนนี้เป็น เอฟ ซี ผม <laughs> จะปวด หัวเราะทั้งน้ำตา มึงก็ดูชื่อดิ กูสุ่ม เก้าสิบเก้า บาท ได้รหัสเผ่า v4 ด้วย โคตรดี แน่นอนครับ ร้านผมของดีอยู่แล้วฮะ แล้วตัวหลักมึงล่ะ เลิกแล้วเหรอ มึงก็ช่วยกูทำเผ่าดีวะ ในขณะที่สองคนนี้พิมพ์กันอยู่เนี่ย คนในแมปทุกคนไม่มีใครพิมพ์คุยกันเลยเหรอวะ ไม่อ่ะ กูขี้เกียจ กูชอบยืนคุยดีกว่า อืม โอเค ตอนเนี้ยกูคิดอยู่จะเอาผลมายังไง หมายถึงผลถาวรที่จะเอากับพี่ใช่ไหมครับ มึงยังไม่เลิกคิดเอาผลจากพี่เขาเหรอวะ รอหนึ่งเดือนมึงก็ได้แล้ว ใช่จริงๆ ถ้าผมไม่เห็นเหตุการณ์เนี่ย ผมคงได้เสียผลถาวร แน่ๆ แต่เหตุการณ์นี้มันทำให้ผมนั้นตาสว่าง โอ้ย ใครจะไปรอ น้องมิวหนูไม่ต้องรอแล้วครับลูก แต่ก็ดีมึงได้มาหนึ่งผลถาวร คิดซะว่าพี่ทำบุญทำทานนะหนูนะ ฮ่าฮ่าหลงตืดไง คลิปนี้เป็นคลิปที่เหมือนผมโดนถีบหน้าโดนตบหน้าโดนก้านคอโดนน็อกอ่ะ จริงนะ รู้แค่ อะไรวะน่ะ พิมพ์อะไรวะ <laughs> กูก็ไม่อ่านไม่ออก สิบวันคนอื่นไม่โง่เท่ามัน อ๋อหมายถึงเขาเคยไปจีบขอผลถาวรจากคนอื่นแบบนี้แล้วเหรอ คือผมจะบอกอะไรให้นะ ที่ผมให้อะเพราะว่าผมรู้สึกว่าเป็นคนสำคัญผมไงผมเลยให้ และไกแค่ผลถาวรเงินไม่กี่บาทผมไม่ซีเรียสแล้วครับนะฮะเขารู้เขาจะประจานมึงนะก็ก็คงประจานมั้งถ้าคลิปนี้ลงก็คงเขาเรียกว่าประจานได้ไหมคลิปแบบเนี้ยประจานขึ้นดิทักไปหาแฟนมันตัวจริง ยุให้เลิกกันฮ่าฮ่าคือผมต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้ก่อนนะฮะแฟนที่คบในเกมกับแฟนในชีวิตจริง แยกกันนะฮะ <laughs> เพราะว่าแฟนในชีวิตจริงผมเนี่ยเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับเกมเท่าไหร่นะครับผมมาทำคอนเทนต์อะไรเขาไม่ค่อยดูหรอกนะฮะอ้าวมันมีแฟนอยู่แล้วเหรอเออเฮี้ยจริงๆแหละเอาเงินมาให้ผู้หญิงในเกมได้แถมโง่อีก <laughs> เหมือนมีอะไรมาแทงตรงหน้าอกฮ่าฮ่าสนุกกันใหญ่เลยนะเราพิมพ์ยาวฝรั่งพิมพ์ไม่ทันฮ่าฮ่าเขานอนกันหมดแล้วมั้งพอดีผมอัดคลิปช่วงกลางวันนะฮะถ้าฝรั่งเนี่ยบ้านเขาคงกลางคืนตอนนี้โอเคท่านผู้ชมครับเราทนดูมานานแล้วเดี๋ยวผมจะออกจากรหัสนี้นะฮะและไปเข้า ไอ ดี หลักผมดูซิแล้วผมจะจอยตามเข้ามาดูซิว่าพวกเขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไรนะครับไป มาจอยตามเลย เฮียละกูไม่เกี่ยวนะมันยังไม่เข้ามาอ๋อเข้ามาแล้วครับใกล้ถึงแล้วด้วยออกดิวะ <laughs> ออกดิวะ เมื่อกี้ผมด่าแฟนเก่าพี่เอ่อเอารหัสมิวมาเล่นจริงๆนะพี่มึงยังจะแถ่ช่วยกันอีกเหรอ โอเคผลเพชร drop ถ้าไม่เชื่อถามมิวดูว่ามิวไม่ได้เข้ารหัสจริงๆผมเนี่ยโกรธมากเลยมึงแถ่ช่วยกันแบบนี้เหรอมึงคิดว่ากูโง่เหรอวะ เดี๋ยวผมจะแกล้งทำเป็นว่าผมไม่เห็นข้อความนะฮะเดี๋ยวเราไปหาเขากัน อ้าวน้องมิวไปแล้วเหรอทักทายครับทักทายทักทายทักทายหน่อย หวัดดีครับแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องนะฮะดีครับผมอุดหนุนร้านพี่ได้ v4 ด้วยเออดีมากเลยน้อง <laughs> ทำเป็นเฉยชัยเป็นเฉยชัยฮะผมดีใจมากเลยโอเคเดี๋ยวกูแฮกรหัสมึงคืน ห้องนี้เงียบจังเลยเนาะ เอฟ ซี อ่า แถไปเรื่อยแล้วนอกเรื่องแล้วแถไปเรื่อยแล้ว เอฟ ซี โอเค คลิปนี้นะฮะคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปนะฮะต้องบอกก่อนเรื่องแฟนในชีวิตจริงนะฮะผมทำคลิปจีบทำคลิปคบกับคนในเกมเนี่ยผมไม่ได้หวังว่าผมจะไปหาเขาในชีวิตจริงหรือว่าผมจะไปอะไรเขานะฮะผมแค่คบทำคอนเทนต์น่ารักน่ารักจีบกันอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งมันไม่เกี่ยวกับชีวิตจริงอยู่แล้วไงซึ่งแฟนในชีวิตจริงเนี่ยก็คือแฟนเราจริงๆนะฮะเพราะงั้นแล้วในเกมเนี่ยผมก็แค่อยากจะทำคลิปน่ารักน่ารักให้คนดูดูเฉยๆนะฮะแต่ผมก็กลับมาเจออะไรแบบนี้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้นะฮะส่วนความจริงที่ผมรู้เรื่องเนี่ยผมว่าผมจะไม่บอกน้องมิวซึ่งผมจะรอดูพฤติกรรมของน้องมิวต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะเพื่อนๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะใครชอบใครอยากเป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้คงเพียงแค่นี้สวัสดีครับพี่อาทิตย์เหรอใช่เดี๋ยวมึงได้ดูคลิปนี้แน่นอน นะจ๊ะ